พี่น้องครับ นี่คือผลดีของการปลูกป่านะครับ ผ่านไป 8-9 ปี ป่าเริ่มปลูกตัวเอง กล้าที่ท่านเห็นนั่นคือพะยูงนะฮะเห็นไหมฮะพะยูงผมไม่ได้ปลูกเองแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่าเรามีต้นแม่แล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ย อ่ะเนี่ยใหม่ๆเลย เนี่ยกล้าพะยูงครับพะยูงเนี่ยฮะเนี่ยคือพะยูงนะครับ ฝนจะมาเนี่ยผมเชื่อว่าพะยูงอีกเยอะเลยนะฮะที่จะเป็นต้นกล้าใหม่ใต้ร่มเงาของตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมปลูกป่าไว้เลยเห็นไหมฮะมีทั้งไผ่มีทั้งอะไร แดดรำไรมาก อยู่ในนี้เย็นสบายนะครับ มีสารพัดต้นไม้นะครับ โอ้สีตรังต้นนี้ถ้าจะแย่นะครับ เพราะว่าโดนปลวกกิน แต่เขาก็ไม่ตายนะครับ ตอยังอยู่ เห็นไหมเขาสู้ชีวิตของเขาไปได้แน่นอนนะครับ เพราะมีแดดรำไรเนี่ยเขาอยู่ได้แล้วนะครับ แล้วที่สำคัญคือเรามีปุ๋ยเห็นไหมเรามีต้นทุนปุ๋ยแล้ว นั่นคืออะไร ใบไม้ตลอดเลยเนี่ย โอ้โห แล้วเดี๋ยวคอยดูนะฝนนี้นะ อะไรรู้ไหมขี้เหล็กครับขี้เหล็กเพียบเนี่ยฮะท่านดูฮะฝักขี้เหล็ก ร่วงกราวเต็มไปหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวขี้เหล็กจะเพาะพันธุ์ตัวเองขึ้นอีกเยอะมาก อันนี้เป็นมะขามป้อม ต้นแม่ตายไปนะครับ แต่ในตอนั้นยังมีอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยเขาไปตามธรรมชาตินะครับ ต้นไหนที่อยู่ได้ก็อยู่ ต้นไหนที่เดินทางไปก็ไป นี่เห็นไหมสะเดา อันนู้นล่ะ อันนี้เป็นประดู่ อันนี้เป็นประดู่อังสนานะฮะเขาเรียกประดู่กิ่งอ่อนนะครับ แต่ปลูกไปเถอะเชื่อผมนะ มาทางนี้แหละ นี่ อันนี้เป็นมะฮอกกานีนะ นี่มะฮอกกานีนะ แล้วนี่กล้ามะค่าโมง นี่มะค่าโมง ผมเอาเม็ดหวานๆทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในถุงดำขยายไม่ทันก็ปล่อยเลยนะครับเขาก็จะเป็นดงมะค่าโมงอยู่ตรงนี้มีเป็น10ต้นเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างนี้แหละนะครับ ธรรมชาติจะเป็นคนจัดสรรนะอันนี้อะไรวะอุโลกนะครับ อุโลกหรือส้มกบ ยอดอ่อนกินได้ครับ เปรี้ยวๆนะครับ อุโลกนี่เป็นไม้เนื้ออ่อน เหมาะสำหรับการเอามาดัดแปลงตกแต่งนะครับ เอามาดัดแปลงตกแต่งสวยงามมากอุโลกนะเนี่ยดูใบไว้ ดูใบไว้ ดูยอดดูใบไว้เนี่ยคืออุโลกครับ อุโลกเป็นอย่างนี้นะครับนะเอาความรู้กลเม็ดเคล็ดลับมาบอกเล่ากันในสวนป่าเล็กๆนะครับ เห็นไหมแดดแทบไม่มีเลย พี่น้องเย็นสบาย ดูนู่นข้างนอกเป็นไง แดดเปรี้ยงเลยนู่นเห็นไหมแดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย นี่อยู่ในนี้สบาย อันนี้เป็นของพ่อใหญ่สอนะฮะ พ่อใหญ่สอจัดการมาให้ โอ้โห สวยงามมากนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เนี่ยผมพาเดินชมเลยนะ เห็นไหม ร่มเงา อันนี้นี่ให้ดู อยากโชว์มากอันนี้ อันนี้ขี้เหล็กครับ ขี้เหล็ก ผมจะบอกไว้เลยว่าท่านปลูกสัก 10 ถึง 15 ปีนะ ลายไม้จะสวยมาก ออกสีดำเลยนะฮะ ขี้เหล็กนะฮะ เนี่ยต้นสูงเปลามากเลย แต่เขามีแผลนิดนึง ปล่อยฮะ ปล่อยตามธรรมชาติเลยนะครับ แล้วมีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะอวด <laughs> นะครับ คูณสายรุ้งนะครับ คูณสายรุ้งต้นนี้ กำลังออกดอกพอดีเลยเห็นไหม อ่ะ ให้ดู คูณสายรุ้งครับ โอ้ย คิดถึงเมธจังเลย เนี่ย เห็นไหมครับ กำลังออกดอกเลย สวยงามมากครับพี่น้องครับ โอ้โห เนี่ยเป็นบ้านหลังเก่าที่เมธอยู่กับแม่นะครับ พวกเราเสาร์อาทิตย์เราก็จะกลับจากกรุงเทพเราก็จะมากันที่นี่นะครับ มานอนกันที่บ้านหลังนี้ดูสิ ร่มรื่นไหม หน้าบ้านมีต้นสะเดา มีกอไผ่ โอ้โห นอนหลับสบายเย็นสดชื่นมากครับเนี่ยฮะ ที่เนี่ยฮะ ใครอยากมากางเต็นท์มาอะไรนอนกันได้นะครับ ที่นี่ยินดีต้อนรับเสมอนะครับ บอกไว้เลยนะครับ เพื่อนๆทุกท่านเลยนะฮะ แล้วก็ใครอยากจะได้พันธุ์ไม้ก็จัดการกันเอาเอง ผมมีเยอะ โดยเฉพาะไผ่บงหวานอะ ผมมีอยู่ 6 กอ แต่ละกอก็อย่างน้อยนะ อย่างน้อย 100 เง่าอะ เพราะฉะนั้นโอ้ยท่านขุดกันไปเถอะ อยากได้เท่าไหร่ขุดไปเลย ให้ฟรีๆเลยมาเอาแล้วกันนะ จวดๆพี่น้อง